สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการไขคำตอบของชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยที่สุดเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นเดือนละสองครั้ง และทำให้หัวใจของเราเต้นแรงได้เสมอ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นซึมเศร้า คุณเคยสงสัยไหมครับ ในวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของทุกเดือนทำไมภาพที่เราเห็นมักจะเป็นแบบเดิมๆ ภาพของเพื่อนร่วมงานที่บ่นว่าโดนกินอีกแล้ว ภาพของตัวเราเองที่มองลอตเตอรี่ในมือแล้วถอนหายใจ แต่ในขณะเดียวกัน บนหน้าฟีดข่าว บนโซเชียลมีเดีย เรากลับเห็นคนหน้าเดิมๆ หรือคนกลุ่มหนึ่งที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ้าง รางวัลเลขท้ายบ้าง โชว์ปึกเงินพร้อมรอยยิ้ม คำถามที่ดังขึ้นในหัวเราทันทีคือ ทำไม ทำไมโลกนี้ถึงดูไม่ยุติธรรม ทำไมบางคนซื้อ สิบ ปีไม่เคยเฉียด แต่ทำไมป้าข้างบ้านหรือเพื่อนใน Facebook คนนั้นถึงถูกเอาถูกเอา นี่เป็นเรื่องของบุญวาสนาที่มองไม่เห็น หรือมันมีกลไกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเบื้องหลังความโชคดีนี้ ผ่านมุมมองทั้งคณิตศาสตร์ จิตวิทยา และพฤติกรรมศาสตร์ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องหวยของคุณไปตลอดกาลครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องดวง เราต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดทางคณิตศาสตร์กันก่อนครับ สมมุติว่าคุณซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ โอกาสที่คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งคือหนึ่งในล้าน ซึ่งหนึ่งในล้านมันยากแค่ไหน ให้เปรียบเทียบว่ามีข้าวสารอยู่หนึ่งล้านเม็ด น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วมีข้าวสารเม็ดเดียวที่ทาสีแดงไว้ การที่คุณหยิบสุ่มขึ้นมาหนึ่งเม็ดแล้วได้เม็ดสีแดง นั่นแหละครับ คือโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นคือเรื่องของความน่าจะเป็นที่อิสระจากกัน หรือ independent events หลายคนมีความเชื่อผิดๆว่า งวดที่แล้วเฉียดไปนิดเดียว งวดนี้มันต้องมาแน่ ๆ หรือซื้อเลขเดิมมา สิบ ปีแล้ว มันต้องออกสักวันสิ ในทางคณิตศาสตร์ หวยไม่มีความทรงจำครับ ลูกบอลในกองสลากไม่รู้ว่าคุณซื้อเลขนี้มากี่งวดแล้ว โอกาสออกเลขเดิมหรือเลขใหม่ มีค่าเท่ากันเสมอในทุกๆ งวด แล้วทำไมบางคนถึงดูเหมือนถูกบ่อย คำตอบแรกในเชิงสถิติคือ Law of Large Numbers หรือกฎของจำนวนมากครับ คนที่คุณเห็นว่าถูกหวยบ่อยๆ ถ้าไปดูเบื้องหลังจริง ๆ เขาอาจจะไม่ได้ซื้อแค่ หนึ่งถึงสอง ใบ มีงานวิจัยและสถิติบ่งชี้ว่า คนที่ถูกรางวัลบ่อย มักจะเป็นคนที่ซื้อกระจายความเสี่ยง หรือซื้อในปริมาณที่มากพอ ที่จะเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว หรือ สาม ตัวให้สูงขึ้น พูดง่ายๆ คือ เขาใช้เงินซื้อโอกาสครับ ถ้าคุณซื้อ หนึ่ง ใบ โอกาสถูกเลขท้าย สอง ตัวคือ หนึ่ง ในร้อย แต่ถ้าเขาซื้อเลขท้ายกระจายกัน สิบ เลข โอกาสของเขาคือ หนึ่ง ใน สิบ เห็นไหมครับว่า โอกาสต่างกัน สิบ เท่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ การซื้อเยอะไม่ได้แปลว่าคุ้มทุนนะครับ นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงถูกบ่อยกว่าคุณ ทีนี้ถ้าเราตัดเรื่องคนรวยที่ซื้อหวยเป็นปึกๆออกไป เราจะยังเห็นคนธรรมดาที่ดูดวงดีผิดปกติอยู่ดีใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่จิตวิทยาเข้ามามีบทบาทสำคัญ สิ่งนี้เรียกว่า survivorship bias หรืออคติแห่งความอยู่รอด สมมุติว่าเพื่อนของคุณชื่อนาย A นาย A ซื้อหวยทุกงวด งวดละ ห้า ใบ ผ่านไป หนึ่ง ปีนาย A ซื้อไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวด ใน ยี่สิบสี่ งวดนั้นนาย A ไม่ถูกเลย ยี่สิบ งวด คุณคิดว่านาย A จะโพสต์ลง Facebook ไหมครับ คงไม่ หรือถ้าโพสต์ก็คงเป็นแคปชั่นขำๆแล้วก็ลบไป แต่มีอยู่ สี่ งวดที่นาย A ถูกเลขท้าย สอง ตัว นาย A รีบถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นค่ากับข้าวมาแล้ว หรืองวดนี้มาตามนัด สมองของคุณจะจดจำเฉพาะ สี่ ครั้งที่เขาถูก และลืม ยี่สิบ ครั้งที่เขาเงียบไปโดยปริยาย เมื่อคุณเห็นแบบนี้จากนาย A นาย B และนาง C สลับกันไปมาในหน้าฟีด สมองของคุณจะสร้างภาพลวงตาว่าทำไมทุกคนรอบตัวถูกหวยกันหมดเลย มีแค่เราที่ไม่ถูก ทั้งที่ความจริงคือ คนที่ไม่ถูกเขาแค่ไม่ได้พูดเสียงดังเท่านั้นเองครับ อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือ confirmation bias หรืออคติยืนยันสิ่งที่เราเชื่อ คนที่เชื่อว่าตัวเองดวงดี หรือคนที่ดูเหมือนถูกหวยบ่อยๆ มักจะมีบุคลิกที่มองหาโชค มีการทดลองทางจิตวิทยาที่โด่งดัง โดยให้คนกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าตัวเองโชคดี กับอีกกลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคร้าย มานับจำนวนรูปภาพในหนังสือพิมพ์ ผลปรากฏว่า คนที่คิดว่าตัวเองโชคดีใช้เวลานับเสร็จเร็วกว่ามาก เพราะพวกเขาเหลือบไปเห็นข้อความตัวใหญ่ ๆ ในหน้าหนึ่งที่เขียนว่า หยุดนับเถอะ มีรูปภาพทั้งหมด สี่สิบสาม รูป ในขณะที่คนกลุ่มโชคร้าย มัวแต่ก้มหน้าก้มตานับทีละรูปจนมองไม่เห็นข้อความนั้น เรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนให้รู้ว่าคนที่ถูกหวยบ่อยๆ บางครั้งเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนเปิดกว้าง มองหาตัวเลขจากสิ่งรอบตัว และมีความผ่อนคลายมากกว่า ความเครียดทำให้เราโฟกัสแคบลง แต่ความผ่อนคลายทำให้เรามองเห็นโอกาส นี่อาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนถึงฝันแม่นหรือตาดีเห็นเลขเด็ด ในขณะที่คุณเครียดกับการเก็งตัวเลขจนมองข้ามสัญชาตญาณของตัวเองไป มาถึงจุดนี้บางท่านอาจจะแย้งว่า เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องบุญวาสนามันมีจริงนะ ผมไม่ปฏิเสธเรื่องความเชื่อนะครับ แต่ถ้าเราลองมองในมุมวิทยาศาสตร์ควบคู่ไปด้วย เราจะพบสิ่งที่เรียกว่า self fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่เป็นจริงด้วยการกระทำของตนเอง คนที่มี mindset ว่า ฉันเป็นคนโชคดี จะมีพฤติกรรมที่ต่างออกไป หนึ่ง. พวกเขากล้าเสี่ยงอย่างฉลาด เขาซื้อหวย แต่เขาไม่ได้ทุ่มจนหมดตัว เขามองมันเป็นความสนุก สอง. พวกเขาไม่จมกับความผิดหวัง พองวดนี้ไม่ถูก เขาแค่หัวเราะแล้วลืมมันไป ทำให้เขามีพลังงานบวกเหลือเฟือที่จะไปทำมาหากิน หรือไปสังเกตเลขงวดหน้า สาม. พวกเขาดึงดูดสิ่งดีๆ คนที่มีความสุขมักจะคุยกับคนเยอะ การคุยกับคนเยอะ แลกเปลี่ยนข้อมูลเยอะ ทำให้ได้รับข้อมูลเลขเด็ดที่หลากหลายกว่าคนเก็บตัว ในขณะที่คนที่รู้สึกว่าตัวเองซวย เวลาซื้อหวยจะซื้อด้วยความโลภผสมความกลัว กลัวว่าจะเสียเงิน แต่ก็อยากรวยเร็วๆ ความเครียดนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจ บางทีลังเลที่จะซื้อเลขที่ตัวเองชอบ แต่ไปซื้อเลขตามกระแส สุดท้ายเลขที่ชอบออกก็มานั่งเจ็บใจ วนเวียนอยู่แบบนี้ ดังนั้นคำว่าคนถูกเอา ถูกเอาส่วนหนึ่งอาจจะมาจากบุญเก่าตามความเชื่อ แต่อีกส่วนใหญ่ ๆ มาจากทัศนคติในปัจจุบันครับ ถ้าคุณเล่นหวยด้วยความสนุก ไม่เดือดร้อน คุณจะเริ่มเห็นโชคดีเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณเล่นด้วยความทุกข์ ความกดดัน ต่อให้เลขมาอยู่ตรงหน้า คุณอาจจะหยิบผิดใบก็ได้ บทสรุปของเรื่องนี้ ทำไมบางคนซื้อไม่ถูก แต่บางคนถูกบ่อย คำตอบคือ ส่วนผสมของสถิติ บวกการรับรู้ และทัศนคติครับ คนที่ถูกบ่อยอาจเป็นเพราะเขาซื้อกระจายความเสี่ยงมากกว่าคุณ คนที่ถูกบ่อยอาจเป็นเพราะคุณจำแต่ตอนเขาถูก แต่ลืมตอนเขาโดนกิน และคนที่ถูกบ่อย อาจเป็นเพราะเขามีทัศนคติที่ผ่อนคลาย มองโลกในแง่ดี จนทำให้เขามองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ การลุ้นหวยคือความบันเทิง คือการซื้อความฝันในช่วงเวลาไม่กี่วัน ถ้าคุณซื้อแล้วมีความสุข มีความหวัง นั่นคือกำไรทางใจที่คุณได้รับแล้วตั้งแต่ตอนจ่ายเงิน แต่ถ้าซื้อแล้วทุกข์ เครียด หรือหวังจะรวยทางลัดเพียงอย่างเดียว โอกาสที่คุณจะผิดหวังย่อมมีมากกว่าสมหวังถึงล้านเท่า ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหมครับ แข่งบุญวาสนาแข่งยาก แต่แข่งกันทำมาหากิน แข่งกันเก็บออม อันนี้เรากำหนดเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องรอวันที่ หนึ่ง หรือ สิบหก และเผลอๆ เงินที่คุณเก็บสะสมวันละเล็กวันละน้อย อาจจะเป็นเงินรางวัลที่คนดวงดีคนนั้นได้รับเสียอีก ขอให้ทุกท่านโชคดี ไม่ใช่แค่โชคดีจากการถูกหวย แต่โชคดีที่มีความสุขในทุกๆวันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้แจ้งเตือน และกดติดตาม subscribe ไว้ด้วยนะคะ